สวัสดีครับเพื่อนๆนักลงทุนครับเจอผมเช่นเคยผม Thongchai trader นะครับวันนี้นะครับเป็นอีกค่ำคืนหนึ่งนะครับผมจะได้มาวิเคราะห์เกี่ยวกับการเทรดทองคำนะครับประจำวันที่ สิบสาม มีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับอยู่กับผมเช่นเคยผม Thongchai trader นะครับวันนี้นะครับสำหรับตลาดทองคำนะครับหลังจากที่มีการมาทดสอบยังบริเวณแนวรับนะครับแต่ก็ไม่สามารถผ่านจุดแนวรับบริเวณของโซนราคานี้ลงไปได้นะครับผมเนื่องจากว่าถือว่าเป็นแนวรับสำคัญเลยนะครับบริเวณโซนราคานี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำแท็บไปให้กับเพื่อนๆนักลงทุนดูนะครับ ขอเรียกแท็บสีก่อนนะครับเพื่อให้ดูง่ายนะครับ สีเข้มๆได้ไหมโอเคนะครับเอ่อไม่สามารถที่จะทะลุบริเวณแนวแนวรับของโซนราคานี้ลงไปได้นะครับผมก็ price action ฝั่ง sell ยังสร้างไม่สำเร็จนะครับก็คือ price action ฝั่ง sell โดนทำลายบริเวณโซนราคานี้นะเนื่องจากว่ามีการเบรก บริเวณ แนวต้านบริเวณโซนราคานี้ขึ้นไปนะครับทำให้ price action ฝั่ง sell นะครับที่สร้างที่สร้างเมื่อวานนะครับทำให้เกิดการทำลาย บริเวณโซนราคานี้นะครับแล้วก็กลับขึ้นไปเป็นหน้า buy ต่อนะครับสำหรับโซนราคานี้นะครับแล้วก็ผมคาดการณ์ว่ามันราคาน่าจะขึ้นไปต่อนะครับน่าจะขึ้นไปต่อตามทิศทางของราคานะครับตามเทคนิคนะครับจุดที่ผมให้ไว้นะครับก็คือทำ all time high นะครับ all time high ผมคาดการณ์ว่ามันต้องไปทะลุ สองพันสองร้อย แน่นอนนะครับสำหรับราคาทองคำนะครับหากเพื่อนๆนะครับตัดสินใจในการเข้าทำกำไรนะครับผมขอแนะนำเพื่อนๆเข้าไปรอนะครับเข้าไปรอในส่วนของ รอเทรดนะครับ รอเทรดบริเวณโซนราคา สองพันสองร้อย นะครับสำหรับโซน sell ที่ปลอดภัยนะครับ สองพันสองร้อย นะครับรอไปทำในส่วนของทำ all time high ก่อนนะครับแล้วก็มีการปรับตัวลงมานะครับ ค่อยเข้า sell นะครับแล้วก็ย่อแล้วก็เราทำกำไรระยะสั้นนะครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆนะครับต้องการที่จะ ออกออเดอร์ buy ตอนนี้ก็ยังถือว่าเสี่ยงอยู่นะครับราคาอาจจะย่อลงมาได้นะครับณช่วงราคาณ ปัจจุบันนะครับราคาอาจจะดิ่งลงมาก็ก็ได้นะครับเนื่องจากว่าแนวต้าน ถือด้านบนนะครับถือว่าเป็นแนวต้านใหญ่เลยบริเวณโซนราคานี้นะครับหากสามารถที่จะเบรกขึ้นไปนะครับ เบรกบริเวณโซนราคานี้ขึ้นไปนะครับ บริเวณโซนราคานี้ถือว่าเป็นแนวต้านใหญ่เลยนะครับ หากราคาสามารถเบรกไปได้นะครับ หากราคาเบรกโซนราคานี้ขึ้นไปได้นะครับ เป้าหมายต่อไปนะครับ สองพันสองร้อย นะครับซึ่งเป็นจิตวิทยาหลักร้อยนะครับในการเข้าเทรดนะครับสำหรับเจ้านะครับที่ต้องการที่จะเล่น นะครับเพื่อจะล่อ buy ล่อ sell นะครับบริเวณจิตวิทยาหลักร้อยนะครับที่หนึ่ง สอง สองพันสองร้อยนะครับแต่ว่าผมคาดการณ์ว่ามันน่าจะขึ้นไปนะครับถ้าสมมุติว่าทะลุในส่วนของที่เป็นโซนแนวต้านบริเวณโซนที่เป็นกรอบ sideway บริเวณโซนราคานี้นะครับแต่ว่าในทางกลับกันนะครับหากไม่ผ่านนะครับแต่ถ้าหากไม่ผ่านผมขอนะครับ ผมขอคาดการณ์ว่านะครับหากราคาไปโซนชนบริเวณโซนราคานี้นะครับถ้าสมมติว่าทะลุกรอบบริเวณโซนราคานี้ลงมาได้นะครับ ฝั่ง sell อาจจะสร้างสำเร็จนะครับเพื่อนๆสามารถตั้ง sell stop นะครับบริเวณเส้นสีขาวบริเวณโซนราคานี้นะครับ sell stop เดี๋ยวผมจะเขียนไว้ดีกว่าโอ้ยลบ ลบไปหมดนะครับ กลับมาก่อนนะครับโอเคนะครับตั้ง sell stop นะครับ เพื่อนๆสามารถตั้ง sell stop หากราคานะครับลงมาต่ำกว่าบริเวณของโซน ของราคาที่ สองหนึ่งห้าศูนย์ นะครับ สองหนึ่งห้าศูนย์ ต่ำลงมานะครับเพื่อนๆสามารถตั้ง sell stop บริเวณโซนราคานี้ก็ได้นะครับ ก็จะถือว่าปลอดภัยนะครับหากว่าเราตั้ง sell stop นะครับเนื่องจากว่าราคาได้ทะลุ นะครับแนวรับที่เป็นแนวรับสำคัญบริเวณโซนราคานี้ลงมานะครับโซนราคาบริเวณโซนราคานี้นะครับเพื่อนๆสามารถตั้ง sell stop ได้เลยนะครับ นะครับ sell stop นะครับบริเวณโซนนี้นะครับ sell stop ได้เลยนะครับ ครับ sell stop บริเวณโซนราคานี้นะครับ แทรกตัวหนังสือไม่ได้นะ นะครับบริเวณนี้นะครับ sell stop เพื่อนๆสามารถ ตั้ง sell stop ลงมานะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าสมมุติว่ามันมา มันลงมานะครับแต่เป้าหมายต่อไปนะครับ เป้าหมายต่อไปคือบริเวณโซนแนวรับบริเวณโซนราคานี้นะครับหากทะลุบริเวณนี้ลงไปได้นะครับอาจจะมาชนนะครับแล้วก็เด้งขึ้นนะครับแล้วก็เด้งลงอาจจะยก high ยก low ต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับ อาจจะยก high ยก low ต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับหากมีการทะลุบริเวณของโซนราคานี้ลงมานะครับ เดี๋ยวผมตั้งอันนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอทำสีก่อนนะครับ อยู่ โอ บี เอส ค้างนะ อยู่ค้าง ถ่ายทอดสดไหม ค้าง โอเคนะครับ ต้องขออภัยนักลงทุนนะครับ เนื่องจากว่า เมื่อกี้นะครับ เกิดการผิดพลาดทางเทคนิคนะครับ เกิดการผิดพลาดทางเทคนิคนะครับ โอเค ผมขอเริ่มต้นใหม่นะครับสำหรับการ วิเคราะห์คู่เงินทองคำนะครับ ประจำวันที่ สิบสาม มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ อยู่กับผมเช่นเคยผม Thongchai trader นะครับ ผมขอแก้ตัวใหม่นะครับ เมื่อกี้เกิดการผิดพลาดทางเทคนิคนะครับ เกิดการผิดพลาดทางเทคนิคนะครับ โอเค ที่ time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ มาดู time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ จะเห็นได้ชัดเลยครับนักลงทุนครับ เห็นได้ชัดเลยครับ ราคาพยายามที่จะขึ้นไปทดสอบยังบริเวณโซนแนวต้านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นโซนนี้ถือว่าเป็นอีกโซนหนึ่งนะครับ ที่เป็น supply zone นะครับ ก็คือเป็นโซนที่มีการพักราคานะครับ หลังจากที่ราคาทองคำได้เกิดการทำ all time high นะครับ ก็คือการปรับฐานราคาขึ้นไปสูงสุดนะครับ ทำให้เกิดการ sideway นะครับ แล้วก็การพักของราคาบริเวณโซนราคานี้นะครับ อันนี้ก็คือกรอบ sideway นะครับ บริเวณโซนราคานี้นะครับ กรอบ sideway บริเวณนี้เป็นกรอบ sideway นะครับ หากสามารถทะลุขึ้นไปได้นะครับ ราคาเป้าหมายถัดไปนะครับ เป้าหมายต่อไปผมคาดการณ์ว่านะครับ บริเวณโซนราคานี้หากขึ้นไปต่อนะครับ เป้าหมายถัดไปนะครับ ก็คือประมาณ สองพัน สองพันสองร้อย นะครับ สองพันสองร้อย โดยประมาณนะครับ อันนี้ก็คือ all time high นะครับ เพื่อนๆสามารถ เข้าไปตัดสินใจในการเข้าทำกำไรบริเวณโซนราคานี้ได้เลยนะครับ all time high บริเวณ สองพันสองร้อย นะครับ เข้าทำกำไรในที่นี้ก็คือ sell นะครับ sell ที่จะ sell ลงมานะครับ ถึงจะปลอดภัยนะครับ ถึงจะปลอดภัยในโซนราคานี้นะครับ เดี๋ยวผมขอดูป้ายราคาก่อนนะครับ เพื่อจะให้เพื่อนๆนะครับ ได้เข้าเข้ามาดูว่าบริเวณ โซนราคานี้นะครับ เวลาเรา sell ลงมานะครับ อาจจะปลอดภัยนะครับ บริเวณโซนราคานี้นะครับ อาจจะปลอดภัยนะฮะ ขนาดตัวหนังสือตัวหนังสือสี สีเหลืองก่อนนะครับ สองพันสองร้อย นะครับ สองพันสองร้อย บริเวณโซนราคานี้นะครับ ก็คือบริเวณที่ทำ all time high นะครับ ราคาอาจ จะทะลุถึง สองพันสองร้อย บริเวณโซนราคานี้นะครับ เราสามารถพิจารณาในการกด ออเดอร์ sell แนวต้านของแท่งก่อนหน้าบริเวณโซนราคานี้นะครับ บริเวณแนวต้านของแท่งก่อนหน้านะฮะ แล้วก็ราคานะครับอาจจะดีดตัวลงมานะครับ ชนเสร็จนะครับอาจจะดีดตัวลงมานะครับแต่ว่าถ้าไม่ผ่านบริเวณโซนราคานี้นะครับราคาอาจจะกลับตัวลงมานะครับ ขอเช็คก่อนว่าสตรีมมิ่งผมมีปัญหานะครับวันนี้ ต้องขออภัยนักลงทุนด้วยนะครับสตรีมมิ่งผมมีปัญหานะฮะโอเคนะครับหากราคาไม่สามารถที่จะ ทะลุขึ้นไปนะครับอาจจะย่อลงมานะครับแต่ว่าถ้าหากผ่านนะครับบริเวณโซนแนวรับของโซนราคานี้นะครับ ถ้าหากผ่านแนวรับของโซนราคานี้ลงมานะครับเป้าหมายถัดไปนะครับ เป้าหมายถัดไปนะครับอาจจะมาแตะ บริเวณนี้นะครับถือว่าเป็นโซนบริเวณโซนที่เป็นแนวรับสำคัญเลยบริเวณโซนราคานี้นะครับหลังจากที่ราคาได้มาทดสอบครั้งที่หนึ่งนะครับแต่ก็ไม่สามารถทะลุบริเวณโซนราคานี้ลงไปนะครับบริเวณโซนที่เป็น แนวรับบริเวณโซนราคานี้นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นจุดบริเวณ sideway นะครับแต่ถ้าสมมติว่าทะลุลงมานะครับ เป้าหมายถัดไปนะครับเพื่อนๆสามารถตั้ง sell limit นะครับ sell limit อยู่ที่ประมาณ สองหนึ่งสี่ศูนย์จุดสองห้า นะครับ เดี๋ยวผมทำเป็นเส้นสีขาวนะครับสำหรับ sell limit นะครับ นี่ก็คือจุด sell limit นะครับบริเวณเส้นสีขาวนะครับสองศูนย์สองห้าเป้าหมายที่จะลงไปต่อนะครับเป้าหมายที่จะลงไปต่อผมคาดการณ์ว่าเป้าหมายน่าจะลงไปต่อบริเวณโซนราคานี้นะครับ ขอนี่ไว้ก่อนนะครับ โอเคนะครับเป้าหมายที่จะลงไปต่อนะครับเพื่อนๆนักลงทุนครับ เนี่ยบริเวณโซนราคานี้เลยนะครับ อันนี้คือเป้าหมายอีกเป้าหนึ่งนะครับ ที่ราคาทองคำนะครับอาจปรับตัวลงมานะครับแต่ถ้าหากว่าไม่สามารถที่จะทะลุบริเวณโซนราคา ที่เป็นกรอบ sideway นะครับบริเวณทำ high high สูงสุดนะครับบริเวณโซนที่เป็นกรอบ sideway บริเวณโซนราคานี้ขึ้นไปได้นะครับราคาอาจจะกลับตัวลงมานะครับ เพื่อนสามารถตั้ง sell stop ลงมา สองศูนย์ สองหนึ่งสี่ศูนย์จุดสองห้า นะครับแล้วก็ ที พี บริเวณโซนราคานี้นะครับบริเวณโซนราคานี้ก็คือเป็นโซน ที พี นะครับเนื่องจากว่าเป็นโซนที่มีแนวรับสำคัญบริเวณโซนราคานี้นะครับที่ time frame สี่ชั่วโมงนะครับอันนี้คือผมแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ ที่โซนสี่ชั่วโมงหากหลุดบริเวณโซนนี้ลงมาอีกนะครับโซนที่สองหนึ่งสองศูนย์นะครับ สองหนึ่งสองศูนย์จุดสี่ศูนย์ ลงมานะครับอาจจะไหลยาวเลยนะครับ หากทะลุลงมานะครับอาจจะไหลยาวนะครับ อาจจะไหลยาวลงมานะครับบริเวณโซนราคานี้นะครับเพื่อนๆก็ต้องประกอบการตัดสินใจในการเข้าทำกำไรนะครับแต่ว่าถ้าหากไม่ผ่านกรอบ sideway นะครับผมคาดการณ์ว่ายังไงมันก็ต้องลงนะครับถ้าสมมุติว่าไม่ผ่านกรอบ sideway บริเวณโซนราคานี้นะครับเพื่อนๆนักลงทุนก็ต้องบริหารจัดการเงินทุนของเพื่อนๆดีๆนะครับเนื่องจากว่าการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงสูงแน่นอนนะครับแต่ว่าในทางกลับกันหากเรานะครับมี Money Management นะครับบริหารจัดการเงินทุนก็สามารถที่จะอยู่ในตลาดนี้ได้อย่างมั่นคงนะครับอันนี้ก็คือ เทคนิคนะครับในการเทรดทองคำนะครับสำหรับข่าวนะครับที่จะมากระทบกับทองคำนะครับไม่ว่าราคาทองคำจะปรับตัวขึ้นหรือปรับตัวลงนะครับเพื่อนๆสามารถเข้ามาดูในส่วนของตาราง Forex Factory นะครับเพื่อนๆเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ เพื่อนๆเข้าไปที่เว็บไซต์ Forex Factory นะครับ ผมก็ปรับนะครับ Forex Factory นะครับ Forex Factory นะครับ ในตารางนี้นะครับจะแสดงถึงข่าวต่างๆนะครับ ที่จะกระทบกับทองคำนะครับ ว่าทองคำจะเกิดความผันผวนมากน้อยแค่ไหนนะครับ ในการเราก็ต้องมาดูข่าวนะครับสำหรับข่าววันพรุ่งนี้นะครับ วันที่ สิบสี่ มีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ข่าวที่จะมากระทบกับคู่เงินทองคำนะครับ จะเกิดขึ้นทุ่ม สามสิบ นาทีนะครับ ก็คือในส่วนของเงิน ยู เอส ดี นะครับ ยู เอส ดี นะครับสำหรับข่าว Core พี พี ไอ M ทับ M นะครับ แล้วก็ พี พี ไอ M ทับ M Core Retail Sale M ทับ M นะครับ อันนี้ก็คือว่าถือว่าเป็นอีกข่าวหนึ่งนะครับ ที่จะทำให้ทองคำนะครับ เกิดความผันผวนของราคานะครับ การวิ่งของราคานะครับ เนื่องจากว่าเป็นข่าวกล่องแดงนะครับ หากตัวเลขคาดการณ์ออกมาเป็นตัวเลขสีแดงนะครับ อาจจะทำให้ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นนะครับ แต่ถ้าคาดการณ์ออกมาเป็นตัวเลขสีเขียวนะครับ อาจจะทำให้ทองคำนะครับ มีการปรับตัวลงมานะครับ แต่ว่าทั้งนั้นทั้งนี้นะครับ เพื่อนๆก็ต้องบริหารจัดการเงินทุนของเพื่อนๆนะครับ ออก lot size ตามที่เราควบคุมบริหารความเสี่ยงของเรานะครับ ออก lot size ที่สามารถที่จะทำให้พอร์ตของเราไม่เสี่ยงสูงนะครับ เราก็ต้องมี Money Management บริหารจัดการเงินทุนให้ดีๆนะครับ แล้วก็ผมคาดการณ์ว่าราคามันยังไม่ลงมานะครับ เพราะว่ายังไงนะครับ เพราะว่าข่าวเฟดนะครับ ค่อนข้างที่จะแรงนะครับ ข่าวเฟดค่อนข้างที่จะแรงนะครับ ก็คือควบคุมทั้งตลาดทองคำนะครับ เราสามารถวิเคราะห์ได้จากข่าวเฟดนะครับ ประธานเฟดต่างๆเข้าขึ้นมาแถลงนะครับ จะทำให้ราคาทองคำเกิดความผันผวนมากน้อยแค่ไหนนะครับ ที่ผมคาดการณ์ว่าทำไมราคาทองคำไม่สามารถที่จะทะลุลงมาได้นะครับ เนื่องจากว่าเมื่อวานนี้นะครับ คือมีข่าวเกี่ยวกับ ซี พี ไอ นะครับ ซี พี ไอ นะครับ มีการวิ่งของราคาทองคำลงมาคือแท่งนี้นะครับ จากไฮสูงสุดนะครับ มาถึงเวลาเวลาประมาณ สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดนะครับ เมื่อวานนี้ครับสาว ซี พี ไอ นะครับ แต่ก็ไม่สามารถที่จะทำให้ทองคำนะครับ ทะลุบริเวณโซนที่เป็นโซนแนวรับสำคัญลงมาได้นะครับ ไฟแอคชั่นฝั่ง sell ก็ยังกลับตัวไม่สำเร็จนะครับ ไฟแอคชั่นฝั่ง sell ปรับตัวไม่สำเร็จนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะทะลุบริเวณโซนแนวรับนี้ลงไปได้นะครับ แล้วก็ข่าวที่ผ่านมาก็คือข่าว Non-Farm นะครับ การประกาศตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรกรรมของสหรัฐอเมริกาหรือว่า Non-Farm Payroll นะครับ ก็ยังไม่สามารถที่จะให้ราคาทองคำนะครับ เกิดการกลับตัวลงมานะครับ เป็นหน้า sell ลงมานะครับ ก็ยังก็ถือว่าเฟดนะครับ ควบคุมทั้งตลาดเลยนะครับ ข่าวเกี่ยวกับเฟดนะครับ การปรับขึ้นลดของอัตราดอกเบี้ยนะครับ ที่ประธานเฟดออกมาแถลงนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการวิเคราะห์ของทองคำครับ แบบคร่าวๆนะครับ แต่ผมคาดการณ์ว่าราคามันน่าจะขึ้นไปต่อนะครับ น่าจะขึ้นไปต่อนะครับ ปรับอาจจะปรับถึง สองพันสองร้อย นะครับ ต้องดูพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับราคาทองคำนะครับ หากเพื่อนๆเข้า order buy หรือว่า order sell บริเวณโซนราคานี้ก็ถือว่าเสี่ยงอยู่นะครับ ถือว่าเสี่ยงอยู่นะครับ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราเข้า order buy ใช่ไหมครับ ก็คือเป็นการ follow buy นะครับ เนื่องจากว่าราคาทองคำได้มาชนยังแนวต้านบริเวณโซนที่เป็นโซน sideway บริเวณนี้นะครับ หรือว่าเพื่อนๆจะเข้า sell นะครับ ถ้าสมมติว่าเข้า sell นะครับ ก็เสี่ยงอยู่นะครับ บริเวณโซนราคานี้ราคาทองคำอาจจะดีดตัวปรับตัวขึ้นไปต่อนะครับ เราก็ต้องถ้าบริเวณโซน sell ที่ค่อนข้างปลอดภัยดีกว่านะผมใช้ว่าค่อนข้างปลอดภัยนะครับ ก็คือเราไปรอ sell ที่ สองพันสองร้อย นะครับ เดี๋ยวผมจะตั้ง sell ไว้เลยนะครับ เราไปทำการ sell limit นะครับที่ราคา สองพันสองร้อย นะครับ สองพันสองร้อย ผมออกที่ ศูนย์จุดศูนย์สอง หลอตนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมตั้ง sell ไว้แล้วนะครับ ที่ราคา สองพันสองร้อย นะครับ หากราคาดีดลงมานะครับ ผมก็ตั้ง sell limit ไว้ที่ สองหนึ่งสี่ศูนย์จุดสองห้า นะครับ เดี๋ยวผมจะตั้ง sell limit ไว้ที่ สองหนึ่งสี่ศูนย์จุดสองห้า นะครับ sell stop นะครับ สองหนึ่งสี่ศูนย์จุดสองห้า นะครับ หากราคานะครับมีการทะลุบริเวณโซนแนวรับลงมานะครับ sell stop นะครับ ก็จะเปิด position order นะครับ จนถึงผมจะมาตั้ง ที พี อยู่ที่บริเวณโซน สองหนึ่งสามหนึ่ง ถึง สองหนึ่งสองศูนย์ นะครับ บริเวณนี้เป็นโซน ที พี ของ order sell นะครับ โอเค หาก sell นะครับขึ้นไปปุ๊บนะครับ แต่ก็คือเราก็ต้องตั้งสูงกว่า high นะครับ ที่จะทำ all time high นะครับ แต่ผมคาดการณ์ว่าราคาน่าจะดีดขึ้นไปต่อนะครับ ลองดูนะครับว่าพรุ่งนี้นะครับจะเป็นไปตามที่ผมได้ทำการวิเคราะห์นี้ไว้หรือเปล่านะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับ การวิเคราะห์เกี่ยวกับคู่เงินทองคำนะครับสำหรับตลาดที่มีความผันผวนมากที่สุดในโลกนะครับ แล้วก็ตลาดที่มี volume การซื้อขายมากที่สุดในโลกนะครับ ก็คือตลาดทองคำ XAUUSD นะครับ ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ หากเพื่อนๆท่านไหนต้องการทำกำไรกับโบรกเกอร์ต่างๆ สามารถสมัครได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอผมนี้ได้เลยนะครับ การลงทุนความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนนะครับ แล้วก็ไม่ควรนำเงินทั้งหมดมาลงทุนนะครับ แน่นอนการลงทุนกับ forex นะครับ ตลาดฟิวเจอร์ย่อมมีความเสี่ยงสูงแน่นอนนะครับ ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะครับ จะมี Money Management การบริหารจัดการเงินทุนของเพื่อนๆนะครับ แล้วก็การศึกษาข้อมูลนะครับ ศึกษาการเข้าทำกำไร ศึกษาการเคลื่อนที่ของราคากราฟแท่งเทียนต่างๆนะครับ แล้วก็การออก lot size นะครับ ให้สัมพันธ์กับจำนวนพอร์ตของเรานะครับ ว่าพอร์ตของเราประมาณเท่านี้นะครับ จะออก lot size ได้เท่าไหร่นะครับ เพื่อจะเป็นการควบคุมความเสี่ยงของเรานะครับ ก็คือสำคัญที่สุดนะครับ เวลาเพื่อนๆเข้าทำกำไรนะครับ ผมขอแนะนำให้เพื่อนๆตั้งจุด stop loss นะครับ ก็คือหยุดขาดทุนนะครับ ก็จะเป็นการประกันออเดอร์ของเพื่อนๆ ประกันเงินทุนของเพื่อนๆนะครับ ไม่ให้ขาดทุนมากนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ผมขอจบการนำเสนอเกี่ยวกับการวิเคราะห์ทองคำประจำวันที่ สิบสาม มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ไว้เพียง